พูดจากันเข้ามาได้ตลอดช่วงรายการเลยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวกลับมาดูเรื่องของการศึกษากันหน่อยนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ใกล้บ้านในกลุ่มปฐมวัยกลุ่มเยาวชนและกลุ่มบุคคลทั่วไปเพื่อศึกษาการเรียนรู้ที่ทันสมัยและทันต่อเหตุการณ์ในยุคปัจจุบันครับ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นางวิภาวรรณวรพุทธิพงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่กล่าวครับว่าอบจ.เชียงใหม่ให้ความสำคัญกับการบริการสาธารณะด้านการจัดการศึกษาตามนโยบายที่ว่าลูกคุณเราดูแลลูกเราต้องเท่ากันและการศึกษาระดับโลกใกล้บ้านนะครับโดยมีกลุ่มเป้าหมาย 5 กลุ่มก็คือกลุ่มปฐมวัยกลุ่มเยาวชนกลุ่มบุคคลทั่วไปกลุ่มบุคลากรทางการศึกษาและกลุ่มผู้สูงอายุโดยในโครงการแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ใกล้บ้านนั้นนะครับได้ดำเนินการจัดคลาสเรียนออนไลน์ 35 คลาสมีผู้เข้าร่วมเรียนออนไลน์ตลอดโครงการ 1,876 คนครับ
นอกจากนี้นะคะได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อป onsite ค่ะมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม
น้อย
2,478 คน โดยทางโครงการมีการประชาสัมพันธ์ทางสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ มีการเข้าถึงโพสต์และค่าการมองเห็นเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นความสำเร็จเริ่มต้นที่ดีในการพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถในการเรียนรู้ด้วยระบบการเรียนรู้ออนไลน์ของกลุ่มเป้าหมายได้ด้วยค่ะ
นะครับ